เลขไม่อยากได้เหรอฮะใครถูกเลขจากตุ๊กตุ๊กบ้าง
เดี๋ยวนี้ โอ้รู้ด้วยเหรอ
ใครถูกบ้าง
ถูกจริงเหรอ
มีคนถูกบางคนไม่กล้ายกมือพี่ว่า
วัด ไม่ช่วงนี้โดนกิน เขาก็เลยไม่ได้อยากได้เลขแล้ว
เหรอ
อืม
แต่มาแล้วนะแบม
ไม่แล้วเหรอ
เอาซะหน่อยได้ไหมเผื่อแบบว่าหาทุนในการซื้อตั๋วหน่อย
อ่ะก็ได้ครับผม ลองไหม
ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
โอเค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 
แหมรู้เลยนะคะว่าใครเป็นคอตัวเลขยกก้อนมาใหญ่เลยตอนนี้
ทำยังไงอ่ะ
ยังเอาสักสามตัวน่ะ
เอาให้ผมพูดเลย
เอายังไงดีล่ะตรงนี้ พี่ก็หวังนะพี่ก็พูดเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าเออ มันต้องยังไงดี ปกติเขาดูเลข เขาพี่ถูผมไหม ดูซิว่ามันมีเลขอะไรหรอ เออ
ล่าสุดจะให้ถูเลขจากตัวแล้วนะฮะทุกคน
เลขเหรอครับผมเอออ่ะไปดูแล้วกันครับเลขศูนย์มีไหมไม่มีใช่ไหมครับ
มีมีได้มีมีได้
มีเหรอครับผม มีศูนย์ตอนนี้เราอยู่ที่ Central World
ถูกต้อง
ซึ่งตัว O ของเขามันจะใหญ่ผิดปกติครับผม
เฮ้ยเอาแล้ว
ศูนย์
ศูนย์
อืม โอ้
ยังไงดีเจ้าพ่อแบมแบม
ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ไม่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  อันนี้ผมค้าง <laughs> ผมค้างศูนย์อยู่ครับผมศูนย์
คางมันไม่ไม่น่าใช้คำนี้
ทำไม
ไม่ได้ใช้คำว่าคางศูนย์ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้มันแปลกๆได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีคางศูนย์ไม่ได้
ค้างศูนย์คืออะไร แปลว่าอะไรอ่ะ
คางไม่ได้คางใช้คำกับคาง
อะไรอ่ะ
อ่า
นี่ผมไม่รู้อยู่คนเดียว
ต้องใช้คำว่าอะไรต้องใช้คำว่าอะไรฮะ ย้ำคำผมย้ำคำว่าศูนย์อยู่
ย้ำค้าง อ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่คำว่าค้างแล้วเหรอ
คางไม่ได้ไม่ได้
เหรอ ทำไมอ่ะ
คางใช้กับกิจกรรมบางประเภท
อะไร สิบแปดบวกอ๋อ
สิบแปด
อะไรอ่ะผมอยากรู้มากเลยพี่บอกมาไหน
นั่นแหละสิบแปดบวกนั่นแหละ
สิบแปดบวกอะไรอ่ะโอเค
ใช่ใช่ เป็นค่อยไปไปศึกษาเอาแล้วกัน
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ไปถามใครพี่ชัยคงรู้
ตาดู อันนั้นน่ะตัวจริง
โอเคโอเคโอเคได้ครับโอเคเราได้ศูนย์แล้วนะผมดู
เออ ศูนย์ฮะ
อ่ะ I I I M E I เหมือนตัวเดียวเลขหนึ่ง
อ่า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
ดอกไม้
เอามาแล้ว
ดอกไม้นี่ใส่อะไรดอกไม้ดอกดอกดอกโอ้ย <laughs> ดูไม่ดีเลยเอ่อดอกไม้ครับคำว่าดอกจะเป็นดอเด็กออ่างกอไก่ มีสามตัวด้วยกัน
สามตัว
ศูนย์หนึ่งสามแล้วกันครับผม
โอเคจบที่เลข
เออ ศูนย์หนึ่งสามครับ
ศูนย์หนึ่งสามครับปรบมือครับ
ผมขอให้ แต่ผมอยากรู้จริงๆอะ
ว่า
เวลาเขาถูกหวยเนี่ย มันคือหวยอะไร
ไม่ ปล่อยเขาปล่อยให้เป็นเรื่องของเขา
คือผม <laughs> ผมอยากรู้จริงๆนะ
เออ
รู้สึกเขาถูกกันไปหมดเลย
อืมปล่อยเขาบางเรื่องมันพูด
แต่มันไม่มันไม่เห็นจะเหมือนที่ออกมาเลยบางที
บางเรื่องมันพูดได้บางเรื่องมันพูดไม่ได้เพราะว่าสื่อมวลชนมาเยอะมากเลย
โอ้ เออ
เออ ค่อยไปถามค่อยไปถามไทม์ไทย
โอเคครับผม